สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้นึกเรื่องคุยไม่ออกครับ <laughs> ตอนนี้ยังมึนๆอยู่เลยฮะก็ มาคุยถึงเรื่องผลงานของตัวแทนอาเซียน เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละในการลุยศึก Asian Cup ดีกว่าเนาะก็ จบเตะจบไปแล้วล่ะทั้ง3ทีมระหว่างไทยเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์นะก็อย่างที่เรารู้กันก็ทีมชาติไทยเราก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายเนาะไปเจอกับทีมชาติจีนโดยเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม A นะฮะที่มีอยู่4คะแนนส่วนเวียดนามเนี่ยได้อันดับ3ก็จริงนะตอนนี้ สถานการณ์ล่าสุดของเวียดนามฮะถ้าดูเทียบ อันดับ3ด้วยกันนะเวียดนามตอนนี้ยังมีลุ้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายนะก็ ต้องลุ้นผลคืนนี้ก่อนระหว่างคู่ โอมานที่จะเตะกับเติร์กเมนิสถานแล้วก็เลบานอนที่เจอกับเกาหลีเหนือนะฮะซึ่งตอนนี้ เวียดนามเนี่ยอยู่อันดับ3ของ การจัด6อันดับในอันดับ3ที่ดีที่สุดครับเวียดนามมีอยู่3แต้มฮะแล้วก็ประตูได้เสีย-1ครับส่วนโอมานที่จะเตะคืนนี้ยังไม่มีแต้มครับ แล้วก็ประตูได้เสีย-2เลบานอนก็ยังไม่มีแต้มประตูได้เสีย-4ฮะก็ดูความเป็นไปได้ที่เวียดนามจะเข้ารอบเนี่ยมันก็มากกว่า 95% นั่นแหละยกเว้นแต่ว่าโอมานจะไป ชนะสัก เท่าไหร่อ่ะ 3-0 ชนะ 2-0 ก็ได้แล้วก็เลบานอนแม่งต้องชนะ 4-0 อย่างเงี้ย อันนั้นถึงจะทำให้อันดับของโอมานกับเลบานอนเนี่ยไปเบียดทางเวียดนามตกไปอยู่อันดับที่5นะครับผมแต่ว่า <coughs> ก็ค่อนข้างยากนะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องลุ้นผลคืนนี้ครับแต่เชื่อว่าน่าจะยากที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าเวียดนามน่าจะไม่พลาดนะที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปนะซึ่งถ้าดูจากรอบน็อกเอาท์ที่ความเป็นไปได้นะที่เวียดนามจะไปเจอครับอันนี้ผมดูข้อมูลในวิกิพีเดียเนาะ ก็ในกรณีที่ถ้าเป็นสถานการณ์นะตอนนี้นะที่เป็น กลุ่ม ทีมกลุ่มจาก A B C D เนี่ยเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ3ที่ดีที่สุดครับเวียดนามเนี่ย น่าจะได้เจอเวียดนามเนี่ยเป็นที่3ของกลุ่ม D ใช่ไหมครับ ดูก่อน มีโอกาสที่จะไปได้เจอกับแชมป์ของกลุ่ม B นั่นก็คือ แชมป์กลุ่ม B คือใครเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง แชมป์กลุ่ม B ก็คือจอร์แดนครับผมมีโอกาสที่เวียดนามจะไปเจอกับจอร์แดนนะถ้าสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในอันดับ3ที่ดีที่สุดซึ่งต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากๆเหมือนกันนะ ก็รอลุ้นแล้วกันสำหรับคืนนี้ก็ได้รู้แล้วล่ะว่าเวียดนามจะเจอใครเดี๋ยวรอคู่สุดท้ายของกลุ่ม F เตะจบก่อนก็คงจะได้รู้กันแล้วนะฮะ ก็เนี่ยแหละ เวียดนามมีโอกาสที่ได้เจอจอร์แดนส่วนฟิลิปปินส์ก็3นัดแพ้รวดครับผมทรงบอลนัดแรกๆก็เหมือนจะสู้ได้นะแต่สุดท้ายก็ ไปไม่รอดครับก็แพ้ไปอยู่ดีนะฮะ อ่ะ ก็สรุปผลงานโดยรวมเนาะ ทำได้ดีทั้งหมดแหละทีมชาติไทยเวียดนามเอาตัวรอดในนัดสุดท้ายครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ไปไม่รอดเอ๊ะทำไม แป๊บนึงนะ เพื่อนๆไม่เห็นเพื่อนๆ อันนี้ไม่มีใครคุยกับผมเลยเหรอไม่เห็นมีแชทขึ้นมาเลยหรือว่ามันไม่ติด ถ้าผมพิมพ์แชทไปเนี่ยทุกคนเห็นไหม คือมันเห็นผมไม่เห็นแชทขึ้นตั้งแต่ รอบที่แล้วละ ไม่รู้เป็นไรหรือเปล่าก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยว คืนนี้เตะจบเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาดูสรุปผลอีกทีแล้วกันนะครับผมก็แวะมาทักทายนะฮะก็ นึกมาเทสด้วยแหละว่าอินเทอร์เน็ตที่นี่ยังไหลลื่น ชัดดีหรือเปล่าครับผมก็น่าจะโอเคนะเน็ตไม่สะดุดโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผมไปก่อนแล้วครับผมเตรียมตัวไปทำงานพรุ่งนี้สวัสดีครับ